วันนี้มาอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับร้านอาหารบอกได้เลยว่าปิดทุกร้านปิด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 ทุกร้านโอ้โหร้านคุณดังมากมันโด่งดังเพราะว่าอะไรฮะเเจ้าของร้านรอนี่นี่เราเอามาให้ดูเลย ธรรมดาน้ำตาลขึ้นอาจจะมีปรับขึ้นแต่ที่นี่
เราปรับน้ำตาลลง
ปรับน้ำตาลลง เอาเอาเอาเก๊กฮวยดีกว่าเก๊กฮวย นี่คนใน TikTok มารีวิวเยอะจริงๆนะฮะไม่รู้ว่าทำไมเพราะแม่ค้าสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่สวยเขาก็ไม่ซื้อ
ทำไมมันถึงชื่นใจขนาดนี้เนี่ย
เพราะแม่ค้าสวยไง
เอาอีกแล้วนะฮะเอาแม่ค้าไปต้มด้วยดีไหมเนี่ย
ใหม่เวจจี้เบอร์รี่ไฟเบอร์จากผักและผลไม้ สามสิบสี่ ชนิด ดื่มง่ายอร่อยด้วย
เอาละครับวันนี้นะครับเพื่อนรักสัตว์เอ๋ยนะฮะจะมาดูนะฮะชีวิตของนกพิราบ วันนี้ไม่ใช่เนี่ยนี้หอยโหยหิวนะฮะวันนี้มาอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับวันนี้ร้านอาหารบอกได้เลยว่าปิดทุกร้านปิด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 ทุกร้านที่เราจะมาเพราะว่าเรามาถ่ายวันจันทร์เราไม่รู้แล้วว่าเป็นหยุดยาวด้วยซะนะฮะแต่วาสนาผู้ใดหนอที่เราจะไปถึงร้านหอยโหยหิวพาไปจ้ะ
อร่อยครับ เอฟ ซี ครับ
อ่า เอฟ ซี เอาปะล่ะเดี๋ยวโรงเรียนอะไรอ่ะ
รัตนาครับ
รัตนาโอ้แจมแจมก็ทำไมใส่เกงยาวอ่ะ กำลังฮิตเหรอ อ๋อ โอ้ยเด็กตรงนี้มันเอาบอกได้เลยว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันเอา เอาละครับตอนนี้นะฮะเราไปตามรอยจากร้าน TikTok ดีกว่าที่แบบมียอดวิวสูงๆนะฮะร้านแรกที่ TikTok แบบโอ้โหคนดูเยอะมากคือร้านทะเลทอดครับเจอนะ พี่ โอ้โห ขายนี่เปิดบ่ายสามนี่จะหมดแล้วฮะเนี่ยเอางี้เดี๋ยวผมขอเข้าไปข้างในได้ไหม เรามาคุยกันข้างในกันดีกว่านะครับและนี่คือชื่อชื่อร้านจริงๆชื่อร้านอะไร
ชื่อทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนท์
ทะเลทอดซีฟู้ดเปิดทุกวัน
ทุกวันครับไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดนักขัตฤกษ์แต่หยุดทุกวันที่ยี่สิบของทุกเดือน
นะจับตาดูดีๆยี่สิบเท่านั้นที่เขาหยุดนะฮะแล้วคราวนี้เนี่ยใน TikTok โอ้โหร้านคุณดังมาก มัน
ครับ
มันโด่งดังเพราะว่าอะไรฮะเพราะรสชาติหรือเอ่อเจ้าของร้านหล่อหรือยังไงฮะหรือว่าเอ่อเจ้าของร้านหุ่นหมีเออเอายังไงจริงๆแล้วมันมันตรงไหน
มันอาจจะดังเพราะว่าเราทอดปลาหมึกเป็นตัวอย่างนี้ด้วยครับ
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็จะมีกุ้งครับ
กุ้งก็เป็นตัวเหมือนกัน
หอยแมงภู่เสียบไม้
หอยแมงภู่นะฮะ
ปลาไข่ครับ
ปลาไข่
แล้วก็ไข่ปลาหมึก
ครับโอ้โห ต้องลองหน่อยแล้ว
ครับได้เลยพี่
ต้องลองหน่อยแล้วอยากให้ลองอะไรอยากให้ลองอะไร
อยากให้ลองปลาหมึกก่อนเลย
เราปลาหมึกมา กล่องเท่าไหร่ฮะตัวหนึ่ง
ตัวละแปดสิบบาทครับ
เฮ้ย ไม่แพงด้วย นี่นี่เราเอามาให้ดูเลยนะฮะโอ้โห เชี่ย ปลาหมึกปลาหมึกมันสู้ฟันอือแต่ที่คุณบอกไม่ใช่ไข่มันอร่อยนะ
มันมันเหมือนเป็นมันปลาหมึกอะครับที่ที่อยู่ในตัวปลาหมึกแล้วทีนี้ว่าตอนทอดอะเราบั้งตัวปลาหมึกแล้วชุบแป้งเข้าไปแล้วแป้งมันไปผสมกับมันปลาหมึกมันก็เลยมาเป็นแบบนี้
อืม อร่อย อร่อยมากปลาไข่นี่ขออนุญาต ขออนุญาตใช้มือ
ตัวละสิบบาทครับ
ตัวละสิบบาท คือเพิ่งเปิดแล้วขายถึงกี่โมงเนี่ย
ใช่ อ่าผมมาเปิดร้านอะสามโมงครึ่งครับโดยปกติเราจะหมดประมาณหกโมงหกโมงครึ่ง
อืม ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มคือแป้ง
ไม่ แป้งชุบแป้งอย่างเดียวเลยครับไม่ได้
หูไข่มันมากไข่ รู้แล้วทำไม TikTok ถึงมารีวิวของคุณ
น้ำจิ้มเป็นไงบ้างพี่
น้ำจิ้มดีมากนะน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยเลยจบ อยากบอกเลยนะว่าอร่อย
ขอบคุณมากพี่
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมร้านแรกที่ผมจะไปคือกุ้ยช่ายเจ็ดสี ที่บอกแล้วไงฮะ ปิด โอ้ยเฮ้ยแต่นี่ห่อหมกมานะห่อหมกผักกาดขาวกะหล่ำปีโหระพา เราชิมกันตรงนี้ดีกว่าห่อหมกปลากาย จะกินกุ้ยช่ายก็ไม่เปิด
พี่สรุปเขาเปิดให้เรา
เฮ้ย บ้า เฮ้ยเขาปิดนะแต่เขาเปิดให้เรานี่ คำโตเลยดีกา อร่อย เฮ้ยเครื่องเครื่องแกงเขาหอมมากเครื่องแกงเขาหอมมาก อืมอร่อย สิบบาทเองนะฮะห่อหนึ่งสิบบาทร้านชื่ออะไรนะ
ร้านห่อหมกปลากายหน้าหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ค่ะเขาจะมีแบรนด์ของเขาเป็นเสื้อโลโก้แบบนี้นะคะ
จ้า
แวะมาชิมได้เลยค่ะทดลองได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก เยี่ยม
ขอใส่แว่นหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
แว่นเบี้ยวอ่ะ
อยากใส่เหรอไหนลองดูดิ อันนี้ดูดิเฮ้ย
โอ้
โอ้ เฮ้ย
เยอะเกินอะดิไม่อยากใส่แล้ว
เดี๋ยวเกินด้วยไม่อยากใส่ขอบคุณมากฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไหนบอกปิดไม่ใช่เหรอ จริงเหรอเปิดเพื่อเราเลยเหรอ โอ้ยตายแล้วขออนุญาตนะครับอันนี้คือร้านกุ้ยช่ายเจ็ดสีอยากกินน่ะอยากกินน่ะ มาเลยมาเลยอยากให้กินอันไหนใส่มา ให้ครบเจ็ดสีนะ มาเจ็ดสีฮะอันนี้เป็นร้านแรกเลยที่แบบว่าเจ็ดสีจริงๆผมว่าโอ้น้ำจิ้มเขาหอมมาก เฮ้ยเฮ้ยอร่อยว่ะน้ำจิ้มดีมาก อือ อร่อยอร่อย เฮ้ยอร่อย อร่อยมาก แม่เปิดปิดกี่โมงอ่ะ
เปิดหกโมง
อ๋อ เปิดหกโมงเช้าปิดทุ่มหนึ่งทุกวันไหมจ๊ะ ทุกวันเลย
ก็จะมีวันหยุดจะมีวันหยุดคือกลางเดือนและสิ้นเดือนแค่อย่างละหนึ่งวัน
อ๋อเหรอจริงๆวันนี้ปิดใช่ไหม แล้วทำไมเปิด <laughs> เปิดให้ผมเหรอดีใจยัง กล่องหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทมีกี่ชิ้น สิบสองชิ้น โคตรเด็ด แม่อร่อยมากเหลืองๆนี่อะไรฟักทอง อร่อยมากกุ้ยช่ายไส้ฟักทอง อืมอร่อยมากแม่ สุดยอด
พี่หอย
เฮ้ย นุ่มจริงนุ่มจังปังปัง
กินได้กินได้ค่ะ
นุ่มจริงนุ่มจังปังปัง อะไรที่ขายดีที่สุดที่นี่อันไหนไส้อันไหนไส้ไหนขายดีสุด
เอาเป็นแฮมชีสไหมคะ
แฮมชีสไหนอันไหน
ฝอยทองร้อนนะ
เอาแฮมชีสมันมันร้อนใช่ไหมโอ้โหนี่สดๆเลยนี่สดๆเลย มาเอาวันนี้ชิมเลยอุ้ย มันมีไส้อะไรบ้างพี่พูดมาเลยเท่าที่จำได้
มีลูกเกดมีหมูหยองค่ะมีหยองเกดหยองแฮมหยองพริกเผาไส้กรอกแฮมแฮมชีส
เออ อุ้ยนี่ยัง ยังร้อนๆอยู่เลย
สลัดแฮมสลัดทูน่าสลัดปูอัดค่ะมีทั้งหมดสามสิบกว่าไส้ค่ะ
โอ้ยมาได้เลยนะฮะนี่ชื่อร้านอะไรนะ
ปังปังแปดห้าองศาค่ะ
ปังปังแปดห้าองศาแต่อันนี้ที่เขาจะให้ผมชิมนี่โอ้ยังร้อนอยู่เลยนะฮะเนี่ยผมบิบิให้เห็นตรงนี้เลย โอ้ย โอ้ เฮ้ยไส้เยอะไส้แล้วขนมขนมปังต้องบอกว่ามันนิ่มมากเลยอะโอ้ย โอ้ยโอ้ยควัน ชิ้นเท่าไหร่ฮะ จะกินพอดีให้มันให้ถามดู
ชิ้นละสี่สิบค่ะ
สี่สิบ เปิดปิดกี่โมงฮะ
เปิดหกโมงเช้าค่ะถึงสองทุ่มค่ะ
หกโมงเช้าถึงสองทุ่ม ทุกวันไหมฮะ
ทุกวันค่ะ
ถ้าคราวนี้ใครถามอีกกูจะกินเจ้าคนขายแล้วนะ หูร้อน เนี่ยขนมปังมันนิ่มอ่ะพี่
รส
ไส้ไหนขายดีสุดพี่
ก็จะเป็นแฮมชีสเป็นลูกเกดเป็นหมูหยองเนี่ยค่ะ เป็นฝอยทองฝอยทองลูกเกดค่ะ
เฮ้ย อร่อยมาก อร่อย
ไส้แนะนำก็จะมีไอ้ข้าวโพดมะพร้าวอ่อน
เนี่ย ข้าวโพดด้วยข้าวโพดมะพร้าวอ่อน หืมแค่นี้เลย โอ้ยอร่อยมากลองมากินดู นะโอเคไป สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ถ้ามาที่ท่าน้ำนนท์เนี่ยนะฮะสมมุติว่ามาแล้วถ้าไม่มาร้านนี้ผมบอกเลยเลยว่ามาไม่ถึงท่าน้ำนนท์ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเราต้องไปร้านนี้ฮะนนท์เบเกอรี่ เอาละครับและตอนนี้ก็ถึงนนท์เบเกอรี่แล้วนะฮะถ้ามาที่นี่ไม่มาที่นี่ถือว่าไม่มาที่นี่ คืออะไรวะถ้าไม่มาที่นี่ แสดงว่ามาไม่ถึง ท่าน้ำนนท์ มีอะไรกินบ้าง ในนนท์เบเกอรี่เนี่ยอะไรเด็ดๆบ้าง
เอแคร์
ที่ ไหนไหนไหน
อ๋ออุ้ยนี่ไง
นี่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  เอแคร์
ครับชิมเลยครับ
ยี่สิบบาทเองทำไมถึงอร่อยกว่าที่อื่น
เปลือกบางเปลือกนิ่มไส้แน่นหวานไม่เยอะ
อืม
แล้วก็ใช้นมสดทำ
คือไม่หวานมากไม่หวานจี๊ดไม่หวานนำ
ไม่หวานมาก ใช่ใช่ใช่ ดีไหมฮะ
คือมันไม่ธรรมดาผมเคยกินมันจะมันจะแหลมมาเลย
แหลมแหลมหน่อย
อืมแต่อันนี้มันนวลๆ
ใช่ใช่
ต้องบอกว่ายี่สิบบาทหาไม่ค่อยได้แล้วนะยี่สิบบาทอ่ะ
ไม่ค่อยได้แล้ว ตาลขึ้นก็ไม่ขึ้นราคานะครับ
ธรรมดาน้ำตาลขึ้นอาจจะมีปรับขึ้นแต่ที่นี่
อ่านี่เราไม่ขึ้นราคาเราปรับน้ำตาลลง
ปรับน้ำตาลลง <laughs> กี่ปีแล้ววะกี่ปีแล้ว
เปิดมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับที่นี่ฮะ
อืม
อันนี้อันนี้อีกตัวที่เป็น signature
อันนี้ฮะอันนี้ฮะโอ้โหหมูสับไข่เค็มเอาเลยสอยตรงนี้เลยแหละ เฮ้ยเฮ้ย ขนมปังของคุณอ่ะ มันนิ่มมากมันนิ่มมันนิ่มเลยอ่ะมันมีหมูสับแล้วก็ไข่เค็ม
ครับ ฮะ
หวานนิดเค็มหน่อยอร่อยจริงๆนี่คือ signature
signature สอง
แต่มีอีกมากมายในร้านนี้มีอะไรบ้างอย่างนี้
มีฮะขนมจีนก็มีที่ว่าเป็นสามซ่ามันเป็นขนมปังโรยน้ำสลัดซอสมะเขือเทศข้างในเนี่ยจะมีหมูหยองหมูแฮมและมีไส้กรอกข้างใน
อืม หมูหยองหมูแฮมแล้วก็ไส้กรอก อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากอร่อยจริงๆ
จริงๆมีอีกตัวหนึ่งนะครับจะให้ชิมอันนี้เป็นคุกกี้แมคคาเดเมียตัวนี้ตัวนี้จะเป็นที่ ปีใหม่นี้จะลูกค้า
แมคคาเดเมีย
เกษียณแล้วก็มาอยู่ด้วยกันนะ
ชิ้นใหญ่นะชิ้นใหญ่นะ ชิ้นใหญ่นะ กัดเข้าไปต้องโดนแมคคาเดเมียแน่ๆ
สาธุให้เจอก่อน
<laughs> โอ้เล่นเล่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย โอ้แมคคาเดเมียเยอะด้วยอ่ะกล่องเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งครับ
อืม คุ้มคุ้ม เปิดปิดทุกวัน
เปิดแปดโมงครับปิดหนึ่งทุ่มครับทุกวันครับ
อืม ทุกวันไม่มีวันหยุด
ทุกวัน ก็ปกติจะหยุดวันเสาร์ที่สามของเดือน
อืม
เดือนละวันหนึ่งครับแต่ถ้าเป็นช่วงแบบพฤศจิธันวา
อืม อืม
อย่างเงี้ยจะไม่หยุดเลย
อืม
ครับ
นี่โอ้โหเอาจริงๆศาลเจ้าที่นี่บริโภคเป็นเบเกอรี่ด้วยโอ้จำเลยไม่น่าละขายดีนะขอบคุณครับ อันนี้นะฮะเป็นภาษาเก่าว่า สถานธนานุบาลใช่ป่าวะอันนี้นี่นี่ร้านรับจำนำฮะ ช่วงนี้เงินขาดด้วยเอาอะไรจำนำได้วะแว่นได้ไหม สวัสดีฮะ เอ่อผมขออนุญาตมาจำนำแว่นได้ไหมฮะ อันนี้โอ้ยตายจำนำตัวสวัสดีคุณแม่นะครับสวัสดีพี่ๆนะครับ โรงรับจำนำสถานธนานุบาล นี่ นี่ร้านนี้ต้องมาไอ้ยะ แล้วชื่อร้านเป็ดพะโล้ข้างโรงจำนำซะด้วยเฮ้ยหอมมากอ่ะ เฮียสวัสดี เฮียเฮียไม่ไหวเลยใช่ไหมน่ะโอ้เฮีย เฮียขายทั้งวันนะไม่ไหวแล้วเหรอ โอ้นี่นี่ โอ้โหเป็นยังไงบ้างอ่ะ เป็ดที่นี่เป็นยังไงอ่ะนี่โอ้โหดูดิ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 เฮียเฮียเอามาโอ้โห นี่เปิดกี่โมงไม่ปิดกี่โมงเนี่ย
เออสิบโมงครึ่ง
ปิด
ปิดแล้วแต่หมด
ปิดแล้วแต่หมดสูตรมันคือสูตรอะไรอ่ะทำไมขายได้ดีอย่างเงี้ย สูตรแต้จิ๋วที่นี่อร่อยตรงไหน รสชาติ ไม่ไม่เหนียว อร่อย พูดมันก็ไม่ไม่รู้หรอกนะ ต้องชิมนะ เอามาเฮียมานะ ใส่ใส่จานมาครึ่งตัวใส่จานแล้วก็ใส่ถุงอีกครึ่ง อ่าแต่เลาะเลาะเลาะกระดูกออกนะและที่สำคัญนะฮะร้านข้างๆเป็ด ข้างโรงจำนำเนี่ยนี่คือน้ำเก๊กฮวยน้ำ
สวยอร่อยมากค่ะ
อะไรจริงเหรอจ๊ะน้องสาวนี่คือน้ำเก๊กฮวยที่แบบหากินยากที่เป็นแบบนี้แล้วนะ
แม่ค้าก็สวย
แม่ค้าก็สวยน่าจะเป็นนางสาวนางงามเก่ามั้งเอาเอาเอาเก๊กฮวยดีกว่าเก๊กฮวย นี่ โอ้โห
เก๊กฮวยในตำนาน
บอกได้เลยนะฮะร้านนี้นะฮะคนใน
ดังมากใน TikTok
TikTok มารีวิวเยอะจริงๆนะฮะแล้วยอดวิวก็สูงมากเลยทีเดียวไม่รู้ว่าทำไมเพราะ แม่ค้าสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่แม่ค้าสวย
เออออก TikTok
ถ้าแม่ค้าไม่สวยเขาก็ไม่ซื้อ
โอ้ยตรงนี้แหละกินเก๊กฮวยทุกวันสวยแบบนี้นะนะ โอ้ย อ่า แม่ ทำไมมันถึงชื่นใจขนาดนี้เนี่ย
พ่อแม่ค้าสวยไง
เอาอีกแล้วนะเอาแม่ค้าไปต้มด้วยดีไหมเนี่ย ใช้เก๊กฮวยอะไรอะทำไมมันถึงอย่างเงี้ย
เก๊กฮวยของของนอก
ของนอกเลยเหรอนี่ใช้เก๊กฮวยของนอกเลยเหรอ อืม อ่า เกรด เอ เลย โอ้โหร้านนี้คือซ่อนอยู่ในตำนานอร่อย
เป็นไร
เราคบกันมากี่ปีแล้ววะ
สามสิบ
ขอเบอร์รี่หน่อย
นี่ คิดอะไรกับเฮ้ยมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะไอ้หอย
ขอเบอร์รี่หน่อย
อ๋อ เวจจี้เบอร์รี่
เออ คิดอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยตายแล้ว
รับไปเลยครับผงผักเวจจี้เบอร์รี่นอกจากจะมีผงผักสามสิบชนิดแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีเบอร์รี่อีกสี่ชนิดผสมเข้าไปด้วย
เออวัน
ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่บิลเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่
อืม อู้ว้าว
นอกจากจะช่วยในการขับถ่ายของคุณแล้วนะครับยังช่วยบำรุงสายตามีลูทีนและก็ซีแซนทีนนะครับผมช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระบอกเลยว่าของดีแบบนี้มีโปรอย่างแน่นอนนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราเลยนะครับซื้อวินฟาร์มเวจจี้เบอร์รี่สองกล่องแถมให้อีกสองกล่องเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ว้าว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 สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
ในขณะที่รอเป็ดนะฮะผมมีตัวนี้ฮะเวจจี้เบอร์รี่นะครับผงผักผลไม้ออร์แกนิกสามสิบสี่ชนิดเลยนะฮะมีลูทีนและก็วิตามิน เอ นะครับมีส่วนช่วยในการมองเห็นนะครับต้านอนุมูลอิสระช่วยผิวกระจ่างใสด้วยและบำรุงสมองความทรงจำนี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับทานง่ายรสชาติบอกได้เลยว่าโอ้โหไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะฮะมันรสชาติเป็นรสชาติเบอร์รี่นะฮะรสชาติเบอร์รี่เปรี้ยวอมหวานหอมอร่อยชื่นใจเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับไป นะครับ นี่บำรุงสายตาด้วยผมบอกเลยอันนี้ถ้าใครแบบใช้สายตาในการดูโทรศัพท์เล่นเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะกินง่ายแล้วก็บำรุงสายตาด้วยนะครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับนี่ตามรายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะฮะเวจจี้เบอร์รี่บำรุงสายตาจ้า โอ้โห นี่ครึ่งตัว นี่ครึ่งตัว โอ้โหแม่ โอ้ย เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มนิดนึง โอ้โห เด็ดชิมน้ำจิ้มก่อนด้วยเพราะว่าน้ำจิ้มต้องเด็ดนี่ส่วนนี้เลยหน้าอกเลย ดูเนื้อสินี่น้ำราดหน่อยนะ แล้วก็นี่นี่นี่ แม่ หนังกับเนื้อมันพอดีกันเลยอ่ะเขาเรียกว่ามันสู้ลิ้นสู้ฟันแล้วรสชาติซีอิ๊วแบบที่มันเป็นน้ำอ่ะน้ำเขาน้ำมันกำลังดีมันไม่ได้เค็มเลยนะ มันออกหวานๆด้วยซ้ำไปเอานี้ส่วนอะไรเนี่ยส่วนอะไร น่องหน่อยน่องหน่อยมันเยอะหน่อย มีพริกหน่อยอร่อยดี รสชาติดีจริงๆแม่ จริงๆโอ้อย่าลืมนะฮะข้างละลงรับจำนำเมื่อกี้มาท่าน้ำนนท์มากินเป็ดนะอร่อยจริงๆมันใบญาติอาจจะเสียนิดนึงแต่ สำหรับร้านแม่ ขอเลยว่า อร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง วันนี้บอกได้เลยว่ามีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็อิ่มอร่อยมากๆเลยนะฮะมีความสุขจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นทะเลทอดนะครับกุ้ยช่ายเจ็ดสีนะครับขนมปังแปดสิบห้านนเบเกอรี่เป็ดพะโล้แล้วก็น้ำเก๊กฮวยในตำนานครับผมบอกได้เลยว่ามีความสุขและอิ่มอร่อยแล้วก็เจอน้องๆเด็กๆโอ้โหเขาเอามากเลยอ่ะชอบอ่ะเดี๋ยวนี้น่ารักมากๆเลยนะฮะวันนี้หอยโหยหิวไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอ้